ก่อนจะไปโอมากาเสะเล่าเรื่องพี่เลี้ยงก่อนแล้วกันเนอะพี่แม่บ้านเนาะเขาก็ถามแบบพี่เป้อะแบบสนิทกับพี่ป๊อกใช่ไหมพี่ป๊อกมาที่นี่บ่อยหรือเปล่าหนูชอบพี่ป๊อกมากเลยคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาวันหนึ่งเข้าน้ำเป็น20รอบได้มั้งคือแบบว่านึกว่าป่วยแล้วอะแต่จริงๆไม่ใช่เขาไปคุยโทรศัพท์ไปแชทไปนู่นนี่นั่น
ร้านนี้เอาวิธีการถนอมอาหารแบบญี่ปุ่นสมัยเอโดะมัน 400 กว่าปีที่แล้วมารวมมันอยู่ที่นี่หนูรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ตัวนี้จะเป็นสเปิร์มปลา
อร่อยมาก ไม่เหมือนกับอะไรเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเปิดกันในรถอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาล แต่เราจะพาทุกคนไปกินโอมากาเสะ Let's go!
ร้านนี้เนี่ยชื่อว่าอิชิสึโอมากาเสะนะคะซึ่งเราเนี่ยเคยมากินแล้วรอบหนึ่งตอนที่กลับจากลอนดอนเลย
จะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วร้านนี้มันติดอันดับ Top Asian Cuisine แบบ 30 ที่ดีที่สุดในโลกอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
20 ที่ดีที่สุดในโลกตลอดหลายปีติดต่อกันมาแล้ว
คิดดูว่าไอพาอยู่ไปกินร้านขนาดไหน ก่อนจะไปโอมากาเสะเล่าเรื่องพี่เลี้ยงก่อนแล้วกันนะเผื่อเป็นความรู้ให้กับพ่อพ่อแม่แม่บ้านอื่นๆที่แบบว่าอยากได้ข้อมูลตรงนี้นะเรามีพี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆประมาณสัก10 เดือน11 เดือนได้นะคะตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มจากการมีพี่เลี้ยง1คนก่อนยิ่งนับวันที่เด็กๆโตขึ้นเนี่ยเรารู้เลยว่าเขามีศักยภาพและมีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดีเยี่ยมมากเขาซนเขาไม่อยู่กับที่บวกกับแบบว่า attention ที่ต้องการหรือแบบว่าถ้ามีพี่เลี้ยง1คนปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็คือเด็กที่ได้อยู่กับพี่เลี้ยงจะรู้สึกแบบไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องเป็นฉันฉันต้องให้พี่เลี้ยงอุ้มทำไมพี่เลี้ยงต้องเป็นคนพาฉันอาบน้ำก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังจะแบบสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับเขาหรือเปล่าแบบที่เราไม่สามารถอธิบายได้อะก็เลยตัดสินใจว่าแบบโอเคเราจะมีพี่เลี้ยง2คนจับคู่มาเลยคนเก่าที่มีเอาออกก็เปลี่ยนมาเป็น2คนคนที่ดีก็มีคนที่ไม่ค่อยดีก็มีแบบโกหกสร้างเรื่องสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายโกหกแม้กระทั่งโปรไฟล์ที่มาก็มีขนาดว่าเราคัดเลือกจากศูนย์แล้วนะคะนั่นแปลว่าตัวศูนย์เนี่ยไม่ได้การันตีได้ 100% ว่าพี่เลี้ยงคนคนนั้นเนี่ยจะ
ดี
ใช่เพราะตัวศูนย์เองบางทีก็อาจจะโดนพี่เลี้ยงหลอกมาด้วยอันนี้เราก็เข้าใจศูนย์นะเราได้พี่ลิต้ามาพี่ลิต้าเนี่ยมีครอบครัวแล้วมีลูก3คนด้วยแล้วก็เคยเลี้ยงเด็กบ้านอื่นมาเนี่ยคือบ้านก่อนหน้าเราเนี่ยก็คือเลี้ยงมา10กว่าปี12ปีได้เลยเป็นบ้านของฝรั่งนะคะแล้วก็พอดีฝรั่งเขาโยกย้ายกันไปที่อเมริกาพี่ลิต้าเขาแบบไม่สามารถไปด้วยได้ก็เลยว่างงานแล้วเราก็แบบมาพอดีจะบอกว่าแบบพี่เลี้ยงที่ผ่านมาพี่ลิต้าคือดีที่สุดแล้วเราไม่รู้นะว่าเขาจะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหนคราวนี้เนี่ยมันก็ต้องมีอีกคนนึงที่จะต้องมาเลี้ยงคู่กับพี่ลิต้ามีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะเหมือนเดิมเลยโกหกพอมี2คนก็จะแบบขี้เกียจ1คนแล้วก็เห็นว่าพี่ลิต้าทำได้ทำเก่งก็จะแบบเนียนๆให้เขาทำเกี่ยงทำตัวเองทำเป็นแบบว่าไปเข้าห้องน้ำดีกว่าเดี๋ยวแบบ
เกลียด เล่นมือถือ
อะไรอย่างเงี้ยแอบนู่นแอบนี่กลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนติดซีรีส์คุยโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างมันมีแต่เรื่องอะไรพวกนี้แล้วถามอะไรหรือว่าผิดพลาดอะไรก็จะแบบว่าหนูไม่ได้ทำนะคะเป็นการโบยใส่กันซึ่งเราจับไม่ได้หรอกว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงแต่ว่าก็มักจะพูดอยู่เสมอกับพี่เลี้ยงว่าแบบเวลาที่เราตำหนิอุ้ยอันเนี้ยระวังนะคะอย่าลืมนะรอบหน้าหรือว่าอันนี้เนี่ยเอ้ยอันนี้ไม่สะอาดนะคะอันนี้ดูยังเป็นคราบอยู่เลยไม่ต้องเกี่ยงกันว่า เราไม่ได้ทำเขาทำแต่มันคือหน้าที่ของพี่เลี้ยงมี2คนนั่นแปลว่า2คนต้องช่วยกันทำอันไหนไม่สะอาดต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่ก็แค่บอกว่าอ๋อโอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะละเอียดมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบไม่ได้โบยว่าแบบเราไม่ได้ทำนะมันคือการละเลยในหน้าที่นั่นแหละไม่ว่าจะใครทำก็แล้วแต่เราต้องช่วยกันดูช่วยกันดูแลอยู่แล้วในทุกๆส่วนที่มันเป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยง
มันมีอันหนึ่งที่แบบน่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือว่าตั้งแต่วันแรกเขาถามตลอดเวลาเลยว่าที่ไปเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างจะไปที่ไหน
อ๋อที่สำคัญอันดับแรกเลยที่มาถึงเลยนะแล้วก่อนกับพี่เป้มีงานพอดีวันนั้นเราจะต้องออกไปแบบไปถ่ายรีวิวนู่นนี่นั่นของลูกค้านะคะก็เลยไม่ได้อยู่บ้านคราวนี้เนี่ยคนที่อยู่บ้านก็คืออาม่าพี่เลี้ยงอีกคนนึงแล้วก็พี่แม่บ้านเนาะเขาก็ถามแบบพี่เป้อะแบบสนิทกับพี่ป๊อกใช่ไหมพี่ป๊อกมาที่นี่บ่อยหรือเปล่าหนูชอบพี่ป๊อกมากเลยแล้วมาจะมาวันไหนบ้างหรอข้างบนเป็นสตูใช่ไหมมีศิลปินดารามาทำเพลงมาร้องเพลงที่นี่เยอะไหมพี่เป้ก็สนิทกับพี่โต้งด้วยใช่ไหมมีด้วยนะพี่โต้งเคยมาที่นี่ไหมคือแบบว่าไม่ถามเรื่องน้องเลยว่าแบบน้องเลี้ยงยังไงน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรเวลาน้องทำแบบนี้ต้องแก้ไขไม่มีเลยมีแต่แบบว่าพี่เป้หล่อมากทำไมหล่อขนาดนี้หล่อมากเลยแล้วอยู่ดีพอรู้ว่าพี่เป้จะกลับมานั้นก็ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อครอปแบบรัดรูปอะกับกางเกงเข้ารูปแบบเป็นผ้ายืดรัดๆอะแบบเหมือนเลกกิ้งอะไรอย่างนั้นนะซึ่งเราก็โอเคเขาบอกเขาไม่มีเสื้อก็เราก็ไม่ว่าอะไรไม่เป็นไรพอจัดของไปพัทยาเขาก็แบบเราจะไปทำอะไรบ้างอะจะไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เตรียมพวกแบบชุดแบบกางเกงขาสั้นแบบที่ประมาณว่าเสมอเสมอ
แบบที่ไปเที่ยวอ่ะ
นั้นอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบว่าเมื่อไหร่พี่ถึงจะได้พักอะต้องรอน้องนอนก่อนใช่ไหมพี่ถึงจะได้พักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าแอบออกไปข้างนอกกลางคืนออกไปโดยที่ไม่บอกใครเลยมารู้ตอนที่แบบว่าถามว่าแบบเหมือนเขาแบบน้องนอนแล้วนะอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นก่อนกับพี่เป้เข้ากรุงเทพมาทำงานแล้วเราก็กลับไปใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนบอกว่าพี่เลี้ยงอีกคนน่ะชวนเขาไปเดินเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือมันไม่จริงคือเขาออกไปเองแล้วเขาก็ไม่ได้ขออนุญาตใครด้วยแล้วเขาก็เหมือนสร้างเรื่องโกหกเพื่อโบยให้พี่อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนผิดซึ่งเขาเนี่ยเราก็จองโรงแรมให้เขาโรงแรมเดียวกันนะคะแต่เป็นอีกห้องนึงในชั้นเดียวกันเขาไม่ยอมตื่นเขาตื่นสายพี่เลี้ยงคนก็เลยบอกว่าเราควรจะต้องแบบมาที่ห้องของกรแล้วนะเพราะว่าเด็กๆอะตื่นแล้วนางก็บอกว่าไม่ได้ต้องกินข้าวก่อนพี่อีกคนก็เลยบอกโอเคงั้นหนูลงไปกินเลยเดี๋ยวพี่ไปช่วยคุณผู้หญิงผู้ชายก่อนละกันเขาบอกว่าไม่ได้จะเอาหน้าคนเดียวเลยหรือไงก็เลยแบบโอ๊ยทนไม่ไหวอ่ะก็เลยแบบโอเคให้ไปเลยละกันเพราะว่าเขาก็ดูแบบเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาบอกว่าแบบไม่มีแฟนสรุปก็คือมีแฟนแล้วก็คุยโทรศัพท์ตลอดเวลาวันนึงเข้าน้ำเป็น20รอบได้มั้งคือแบบว่านึกว่าป่วยแล้วอะแต่จริงๆไม่ใช่เขาไปคุยโทรศัพท์ไปแชทไปนู่นนี่นั่นกินข้าวลงไปกินข้างล่างในขณะที่แบบบอกว่าน้องตื่นแล้วเขาก็แบบเซลฟี่ถ่ายอาหาร FaceTime กับแฟนแบบไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ้ยเหมือนเขามาเที่ยวเนาะก็เลยแบบส่งกลับไปแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ถึงกรุงเทพเพราะว่าจะอยู่พัทยาต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาซึ่งเราก็ส่งได้เท่านั้น
ความจริงสุดท้ายต่างหากที่หนูไล่เขาออกไปแล้ว
ใช่ลืมเล่าไปเลยว่าพอไล่เขาออกไปแล้วเนี่ยก่อนก็บอกเขาว่าแบบก่อนขอสำเนาบัตรประชาชนด้วยนะเพราะว่าเราทำจ่ายเงินค่าเลี้ยงน้องไปแล้วใน2วันที่เขามาเลี้ยงก่อนก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวลองเอาไป search ใน Google สิ search ไปปุ๊บชื่อเขาอ่ะมันไปอยู่ในแบบเว็บ blacklist ของ seller ขายออนไลน์แล้วโกงเงินลูกค้ายอดเป็นหมื่นๆเลยอ่ะเท่าที่อ่านเหมือนแบบว่าตัวก็ไม่ได้มีของอยู่แล้วไม่ใช่ว่ามีแล้วไม่ส่งนะคะแต่ว่าไม่มีอยู่แล้ว
เรียกว่าสร้างเรื่องอะเต้าเรื่องขึ้นมา
ฉันมีของใช่ผู้เสียหายก็แบบโอ้โหมาเม้นมาอะไรกันก็ว่าโอ้ ตายละ
สรุปง่ายๆก็คือว่าเราพาโจรเข้าบ้านโดยที่เราไม่รู้ตัว
เป็นมิจฉาชีพ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่แบบว่าส่งเขากลับในตอนที่เขาอยู่พัทยา
เป็นแบบอุทาหรณ์นิดนึงแล้วกันนะครับแบบจากประสบการณ์ตรงๆที่เจอมารู้หน้าไม่รู้ใจการที่เราเจอใครสักคนที่เรามองว่าเฮ้ยเราดูถูกชะตาจังเลยอย่าเพิ่งแน่ใจว่าคนคนนั้นจะสามารถเข้ามาทำงานกับเราได้อย่าง smooth หรือเขาคนนั้นเป็นคนที่ปลอดภัยลองไปเช็คให้เรียบร้อยก่อนเผื่อใครแบบมีตำรวจเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นญาติอย่างเงี้ยฝากเขา checklist ให้ดูหน่อยว่าเอ้ยเขามีประวัติอาชญากรรมอะไรหรือเปล่าเขาทำอะไรติดคดีติดอะไรมาหรือเปล่าอะไร
คนใหม่ที่เข้ามาขึ้นห้องนอนปุ๊บ FaceTime เลยจ้ะอวดเพื่อนได้อยู่แบบในห้องนอนของพี่เป้วงไมค์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ เกาหัวนะเพราะเราเสียบกล้องอยู่ <laughs> เรียกว่าเป็นประสบการณ์มาแชร์แล้วกันดูดีๆบางคนแบบดูหน้าแบบบึ้งบึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาจะใจดีน่ารักมากเลยแล้วก็เข้ากับลูกเราเลี้ยงลูกเราได้ดีที่สุดเลยก็ได้
ปลาดิบจะเยียวยาทุกอย่าง
โอเคเดี๋ยวให้โอมากาเสะมื้อนี้เยียวยาจิตใจเราทั้งคู่แล้วกลับไปทุกข์ต่อ
เฮ้ย ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่าร้านที่เรามาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะร้านนี้รวบรวมความเป็นเอโดะมาเอะก็คือการเอาวิธีการถนอมอาหารแบบญี่ปุ่นสมัยเอโดะมัน400กว่าปีที่แล้วมารวมมันอยู่ที่นี่ความเชื่อในแบบเอโดะเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีการ aging สักนิดหนึ่งจะทำให้ชูรสอาหารนั้นๆได้ดีมากขึ้น head chef ตอนนี้เป็นเชฟคนไทยนะซึ่งเรียนรู้สืบทอดวิชาต่อจากซูเชฟจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นมิชลิน3ดาวไม้ที่อยู่บน top bar ตรงนี้เขาใช้ไม้ฮิโนกิในการที่มาก่อสร้างเป็นซูชิบาร์ตรงนั้นรวมไปถึงภาชนะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจานใช้ศิลปินแห่งชาติที่เป็นช่างปั้นนะชาวญี่ปุ่นซึ่งมี signature ของเขาเองเดี๋ยวจะพลิกให้ดูตรงใต้จานเรียกว่าทุกๆ detail ยอดเยี่ยมสุดๆแล้วก็ดีที่สุดเดี๋ยววันนี้มารอดูกันว่าซูชิแบบเอโดะจริงๆจะเป็นยังไงวันนี้เขาจะมีทีเด็ดอีกตัวหนึ่งเป็นปูซึ่ง top ด้วยคาเวียร์เดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะเป็นยังไง
อ่ะหน้าแดงแล้วน้ำบ๊วย
บ้าพวกกันเล่นอันนี้คือที่บอกว่าตรง top ตรงนี้มันคือไม้ฮิโนกิที่บอกเป็น
อยู่ตรงเคาน์เตอร์นี้
ใช่เป็นวัสดุเดียวกันกับที่ญี่ปุ่นมิชลิน3ดาว คุณจำรูปศิลปินแห่งชาติของญี่ปุ่นได้ไหม
จำได้นี่ไง
คุณลองดูนี่
นี่คือลายเซ็นนะคะ โอ้นี่ความสะอาด เราต้องใช้มือ
มาแล้วที่เมนูแรกไข่ตุ๋น อร่อย
ไม่เคยกินไข่ตุ๋นแบบนี้อ่ะ
ปู คาเวียร์ที่อยู่ข้างบนตรงนี้เป็นคาเวียร์อันดับ2ของโลกเขาบอกว่าก่อนจะกินให้คลุกก่อน พร้อมแล้วก็ลุยเด้ อร่อยอ่ะ
ปูคือแบบหวานและไม่คาวเลย
ตับปลาอังโกะจากฮอกไกโดนะครับในด้านบน on top ด้วยวาซาบิสดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน signature ของทางร้านด้วยนะครับ
อันนี้คือตับปลาด้วย ปกติท่านนึกถึงตับปลามันก็ต้องแบบข้นๆขาวๆใช่ไหม ลองดู อร่อยมากไม่เหมือนกับอะไรเลย ผ่านมา5อันไม่มีอะไรที่พลาดเลยสักอันหนึ่งถามเชฟมาเชฟบอกว่าตัวนี้ชื่อว่าปลา monkfish ครับปลา monkfish นี่ทีเด็ดของเขาคือตับปกติแล้วปลาน้ำลึกตัวเนื้อของเขานี่จะไม่ได้เป็นตัวหลักอันนี้จับขึ้นมาเนี่ยเพื่อกินตับเฉพาะบอกว่าตับ2กิโลนะวัยรุ่นข้างละ2กิโล ทราบไหมครับว่าคืออะไร
ถ้าไหนไม่ทราบเดี๋ยวทานเสร็จก่อนเชฟก็เฉลยทีหลัง
เอาแล้ว
หายากนะบอกให้ เป็นไง
เมื่อกี้ว่านุ่มแล้วใช่ปะอันนี้คือนุ่มกว่าเข้าปากคือมันบรึบลงมาเลย
รู้ไหมทำไมถึงบริบลองกินที
ใช่ครับ ตัดเนี่ยเพราะตัวนี้เขาทานอย่างนี้
หนูรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ใช่หรออะไรอ่ะ
ที่ภรรยาผมทานเข้าไปคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นกุ้งสเปิร์มปลา สเปิร์มของเป็นปลาปักเป้านะครับ
ถึงว่าทำไมนุ่มนะ
เอาไปทาหน้าไหม
หอยปีกนกจากฮอกไกโดนะครับ
เห็นส้มๆตะกี้ไม่ใช่แซลมอนเป็นปลาทราวชนิดหนึ่งปลาตัวนี้เขากินเชอร์รี่นะ อีกตัวนึงมาครับอันนี้คือชูโทโร่ซึ่งชูโทโร่เนี่ยเป็นตัวที่แบบมีมันแทรกเล็กน้อยความหวานมากขึ้นเป็นแบบตัวที่ฮิตมากๆนะครับในอันหนึ่งของซูชินะตัวทูน่าที่เอามามันชื่อแบรนด์ว่ายามายุกิเขาจะเลือกทูน่าที่เหมาะกันกับข้าวและน้ำส้มถ้าข้าวแบบนี้หมักแบบนี้ต้องใช้ทูน่าแบบไหนละเอียดขนาดนี้ไม่รอแล้วจ้า
ถ้าวันหนึ่งไม่มีชื่อเสียงในการร้องเพลงแล้วอะลองมาเป็นแบบ คนอธิบายไหม
ข้าว
เหมือนไกด์อะ
คุณมาเอบิครับกุ้งลายเสือจากจังหวัดคิวชู Cheers อร่อยมากชอบหมดเลยแต่ชอบสุดคืออะไรวะชอบก่อน
ว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมา
และแล้วก็สิ่งที่ร้านรอคอย ตัวนี้จะเป็นอุนิที่เสิร์ฟภายในคอร์สแต่จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นอุนิเกรดประมูลตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์มุราสกินะครับเป็นพันธุ์หนามยาวจากฮอกไกโดเช่นกันนะครับ1 ใน 5 แบรนด์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นถ้าปกติบาฟุนเนี่ยเขาจะหวานนำนะครับแต่ว่ามุราสกิเนี่ยความพิเศษเขาคือเขาจะมันนะครับ creamy แล้วก็จะหอมนะครับแต่ถ้าเป็นเกรดประมูลจะทั้งมันแล้วก็ทั้งหวานนะครับตัวนี้ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสั่ง extra เพิ่มได้
นี่
ขายของ
บาฟุนุนิ ไร้ที่ติเราชอบกินอูนิเลย
ไม่อยากกลืนเลย อย่าอมมาว่า
นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลูกไม่ค่อยชอบกินข้าว
อร่อยเกินไปอ่ะกลืนเถอะเดี๋ยวฟันผุ
ต่อไปเป็นซุปครับทุกคน เข้าสู่ช่วงท้ายๆของเกมแล้วเป็นดาชิมิโซะซุปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ของหวาน มาแล้วนะตัวนี้คือไข่หวานนะครับเราว่าหนูน่าจะชอบเพราะว่ามันนุ่มมาก นุ่มไหมครับ นุ่มนะ
มันนุ่มแบบไม่กลวง
แล้วก็มีความเป็นไข่ด้วย
ใช่กำลังจะพูดเลยว่ามันแบบ
เค้กไข่
แต่เป็นเค้กไข่ที่แบบว่ากลมกล่อม พูดไม่ถูกอร่อยมากเลย
จบลงไปอย่างสวยงาม
ไม่มีที่ติ
ไม่รู้กี่คำต่อกี่คำ
ไม่รู้จะให้อะไรเป็นที่หนึ่ง
ไม่รู้เลยว่าคำไหนคือคำแรกอร่อยไปหมดแล้วก็ชอบทุกอย่างที่อยู่ที่นี่เลยทั้งบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลก็คือรู้สึกว่าแบบมันควรค่ากับการเป็นมื้อพิเศษสักมื้อจริงๆก็อยากให้ลองมาดูนะอิจิสึนะ
ใช่ซูชิอิชิสึ
แนะนำว่าต้องโทรมาจอง
ใช่หรือว่าทักไปในเพจก็ได้นะ
คิวยากมาก
IG เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ทัก DM ไปเลยแล้วก็จะดูว่าวันไหนเวลาไหนเขามีหลายเวลานะ
ใช่ ก็มีหลายคอร์สให้เลือกด้วย
เนาะว่าสะดวกใช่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 
แล้วแต่ budget เราไม่ได้แบบว่ากินแบบนี้ทุกวันแต่แค่รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษมัน3 ปีที่แล้วเราเคยมาแล้วคราวนี้ก็คือมันครบ3 ปีพอดีก็เอาแวะมาสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยใครอยากประทับใจแบบนี้ก็นี่เลยครับซูชิอิจิสึ